ระยะช่วงหลังนี้ ที่สวนจะไม่ให้เขาใช้ปุ๋ยเลย เหมือนกันหมดจะงามอย่างนี้เหมือนกันหมดครับ
อ๋อคือพ่อลดการใช้ปุ๋ยไปเลย
ครับแล้วการใส่ปุ๋ย
มันก็ยังโตดีงามดี
แต่ถ้าว่า งามดีถ้าเขาได้มาคู่เขานี่ นี่มางามก็เจ้าตำรับ
อ๋อใครผ่านไปผ่านมาก็ชมนาพ่อ
เมื่อนะ ครับ ครับ ใจสติมเทคเนี่ย มันเข้ามันสวยดีครับพ่นข้างแรกเนี่ยประมาณเข้าสักสิบกว่าวันเนี่ยเลยสิบห้าวันนี่พ่นเลยหันผลเลยครับ
ค่ะใบเขียวตั้งดี
ถ้าเขาไม่มีปัญหานะครับพ่นยาช็อต ยกแรกเลยจะหันได้ผลเลยหันผลมากเลย
อ๋อ พ่อได้ใช้ตัวสติมเพล็กโกเนี่ยกี่ช่วงช่วงไหนบ้าง
ช่วงที่คุมเลน
ร่วมกับตัว
บีเซฟ
พ่อใช้ตัว บี เซฟซึ่งตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น
บีเซฟคุมเลน
บี เฟส นะคะ
คือคุมเลนเสร็จแล้วเอาอยู่ครับเพียฝนลงฝนอย่างนั้นมาก็ได้สิบกว่าวันก็หัน
เอาอยู่ไหม
ไอ้หญ้า หญ้าหญ้าแข่งไก่ครับ
อ๋อ
หญ้าดอกขาว มันลดขึ้นมาก็เลยเอา
อืม
เอาสิบคิวมาฆ่าอีกรอบหนึ่ง
คือช่วงที่พ่อฉีดคุมเลนเนี่ย เอาหญ้าอยู่หมด
ครับ
เพียงแต่ว่า ฝนตกมาอ่าหญ้าได้ฝนช่วงประมาณสักสิบกว่าวันพ่อก็เลยมาฉีดเก็บอีกรอบนึง
ครับฝนตกมา เดี๋ยวนะฝน เก็บอีกรอบหนึ่ง พ่นยาเก็บยาแล้วก็เอาไอ้ เนี่ย
สติมเพกโก
เชติมเทโก
อ๋อ
บวกกับเอมัด
เอมัดด้วย
ครับ
ที่พ่อฉีดเอมัดเนี่ยเพราะว่าโรคอะไรมันระบาดเยอะครับพ่อ
มันมัน มันใบ มันใบใบเป็นเสลาครับ
อ๋อใบไหม้เน่าคอรวง
ครับใบไม้ครับ ครับ
มันระบาดเยอะอยู่
ครับ
แล้วพอพ่อฉีดเอมัดไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ
มันอยู่ครับ ใบเก้านี่มันถ้าที่มันเป็นแผลนะมันอยู่อันพอดีใบที่มันตั้งป่ามันส่งมามันจะบ่มีเลยมันจะดูได้อยู่ต่อดีตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นี่ฉีดไปใบมันตั้งโซมามันแบบว่ามันปลอดภัยแล้ว
อ๋อปลอดภัยแล้วคือคือเชื้อรามันหยุดแล้วหลังจากเราฉีดเอมัดไปนะคะมันควบคุมโรคอยู่
ครับเสลาหยุดแล้ว ครับ
แต่พ่อก็จะใช้ทั้งป้องกัน
ครับป้องกันด้วย มันบางคนเนี่ยยาไอ้ ระดับยาฆ่าหญ้าไอ้เนาะ
ค่ะ
เอาเอากาอื่นมานี่เขาจะไม่ใจครับ
ที่เขาไม่เปลี่ยนใจหลังจากใช้ยาของปืนใหญ่แล้วเนี่ยเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขาว่าฉีดเอามันตายดีเป็นยายาฆ่าหญ้าเป็นอย่างนี้นะเป็นของปืนใหญ่เนี่ยพอมันมาตรฐาน
หญ้าตายดี อืม
มาตรฐานดี
แล้วอย่างตัวพ่อพ่อเองอะคะคิดว่ามันคุ้มค่าไหมกับเงินที่ลงทุนไปกับผลผลิตที่ได้รับ
คุ้มค่าครับ ครับ ครับคุ้มค่าครับครับพอใจครับ
คุ้มค่า พอใจมาก <laughs>